กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับทุกคน
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูก รวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมอีกแล้วนะครับ Mix Survey นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับปืนลูกรักของผมอีกหนึ่งกระบอกก็ต้องเป็น RPK นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าต้องเป็นกระสุนเจาะห้านะครับทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรเดือดกับ RPK เป็นปืนที่ผมว่าปืนดีนะปืน RPK เนี่ยเราต้องแต่งให้ดีๆหน่อยนะครับทุกคนมันเป็นปืนที่ดีที่สุดมากๆเลยนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า RPK กระบอกนี้เนี่ยพาคุณดูออกร้านแน่นอนครับทุกคนจะเดือดสักเท่าไหร่เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปทุกคนโอเคครับผมก็สุ่มทีมมาด้วยนะทุกคนนะรอบนี้เราเกิดตรงลงนาครับเดี๋ยวกินยาแก้ปวดแล้วก็ไปกันเลยนะครับ เอ่อผมอยู่ในคลังแสงอีกแล้วนะทุกคนนะผมว่าไม่ต้องสงสัยนะผมเอามาคลังแสงแล้วตั้งแต่มาเล่นกับพี่แบงค์แล้วก็น้องฟิล์มนะ พี่เมาด้วยนะทุกคนนะผมก็เลยติดคลังแสงซะละ ผมว่าเป็น map ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วทุกคน เคลียร์ง่ายด้วยนะถ้าเราเล่นไหนเนี่ย ฝั่งนู้นไม่เกิดเลยเหรอ ตรงอุโมงค์อะ แล้วทำไมมันเงียบจังวะเนี่ย ข้างหลังนี้มีหรือเปล่าวะ ตรงนั้นไม่เกิดเราต้องมาเช็คข้างหลังนี้นะทุกคนเผื่อมีคนวิ่งอ้อมมาดักยิงเรานะ อ่ะหนึ่งนาทีสี่สิบเปิดไม่แน่ใจประตูกลางหรือว่าประตูแตกเฮ้ยเนี่ยเสียงอะไรวะ ฮะ เฮ้ยบอทยิงคนเหรอ ผมว่าต้องมีคนอ้อมหลังเราแน่นอนเลย ชัวชัว อืมเฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตาย ตัวไปหนึ่ง นี่ไงว่าแล้วว่าทำไมมันไม่มีเป็นไปไม่ได้นะทุกคนต้องพยายามดูด้วยนะเผื่อเขายิงหลังเราได้นะ เนี่ยเห็นไหมเราต้องมาเช็คนะครับ สูตรนี้ผมได้มาจากพี่แบงค์แล้วก็น้องฟิล์มนะครับทุกคน หากตรงนั้นไม่มีใครข้ามแปลว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะอ้อมมา โอเคเดี๋ยวผมไปดูของเขาเลยดีกว่าครับไป เดี๋ยวปาระเบิดเช็คไปก่อนนะทุกคนไม่รู้มีกี่ตัวนะครับเดี๋ยวปา stun เช็คไปก่อนละกัน เผื่ออาจจะมีหลงเหลือ ลอง save ตัวเองไว้ด้วย แต่ก็เงียบนะ ปา stun กี่ครั้งก็บางครั้งขึ้นขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะทุกคนนะ ไม่รู้เขามาคนเดียวหรือว่ามากับเพื่อนนะเอาระเบิดออฟไปอีกสักลูกดีกว่าอืม เพื่อความแน่ใจ ปาไม่ถึงอีกกู ไปครับ วิ่งดูเลย ต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีทุกคนเผื่อยังมีอีก ตรงนี้เคลียร์ หรือว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยศพเขาตกอยู่ตรงนี้ มีอีกไหมไม่รู้ว่ะ อืมเราต้องระมัดระวังให้ดีทุกคนไม่ได้ไม่ได้อันตราย ตรงนั้นมีบอทอยู่ หรือว่าเขามาคนเดียววะ เสี่ยงมากเลยนะเนี่ย เสี่ยงจ้าเสี่ยงจ้าทุกคน วัดดวงเลยดีปะทุกคน ว่าไงทุกคนว่าไงดีเอาระเบิดอีกสักลูกแล้วกันเอาสตันหมดแล้วนะเนี่ย เงียบกริบ อืมเอายาแก้ปวดขึ้นมาใส่ไว้ก่อน เพื่อน cover ด้วยนะเพื่อน เพื่อน cover ด้วยเด้อ อ๋อเนี่ยครับมีเพื่อนวิ่งมาละ ไป ตรงจุดออกกระเป๋าฝั่งนี้ไม่มีรูนี้ไม่มีตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มี ตรงนี้ไม่มี น่าจะเคลียร์ทุกคนน่าจะเคลียร์นะครับไหนมาดูของดิ เออ ไหนดูของเอ้ยอันนี้บอทยิงเพื่อน อยู่ไหนหรือเปล่าอยู่ตรงแถวนี้หรือเปล่าฮะเอ็งมีเพื่อนปะเพื่อน ปืนอะไรวะ ปะ เอ็ม หนึ่ง วะแก๊ง sniper นี่วะ โอ้แต่งดีจัด เอ็ม หนึ่ง เนี่ย หลีกดำด้วยนะเนี่ย ดีนะผมวิ่งมาเช็คก่อนนะทุกคนนะ งั้นถ้าไม่เช็คผมอาจจะโดนยิงหลังก็ได้เมื่อกี้นะ โอเค ดูได้ในกระเป๋ามีอะไรบ้างไม่มีอะไรละ อ๋อเราทิ้งเลยผ่าตัดยาทิ้งทิ้งเขาพากระสุนอะไรวะโอ้กระสุนสี่ด้วย Desert เนี่ย อ๋อเอาเรื่องจัดเพื่อนกระสุนสี่เลยนะเนี่ย เก็บไว้ขายได้ครับกระสุนสี่ ทิ้งทิ้งให้หมดทิ้งทิ้งทิ้ง แม็กนี่ก็แพงนะทุกคนแม็ก Desert เนี่ย ทิ้งเอาหูฟังมาใส่ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค เก็บกระเป๋ามาด้วยเอาไว้ขายได้ทุกคนเก็บไว้หมด เก็บไว้หมดครับเก็บไว้หมด ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มีค่าหมดโอเคใส่กระสุนแล้วเราไปไหนต่อดีวะทุกคน ไปข้างหน้าเนี่ยแหละไปไหนล่ะ <laughs> ไปไปข้างหน้าต่อ โอ้เขาพามาแม็กเดียวด้วยนะเนี่ย ผมก็ยังระแวงอยู่ดีนะกลัวว่าเขาจะมีเพื่อนอีกอะ ไว้ใจไม่ได้เกม Arena เนี่ยไว้ใจไม่ได้บอกเลย อย่าเพิ่งดีใจครับถ้ายังไม่ได้ออกผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งดีใจถ้ายังไม่ได้ออกนะ ทุกอย่างอันตรายหมดครับทุกคน ถอดมาก่อน ตัวหนักจัง ปั๊บใส่ไว้ เอากระสุนใส่ไว้ในเหล็ก แล้วก็เก็บดอทมาแล้วกัน ดอทนี้ก็แพงอยู่ทิ้งปืนไปเลย อืม อ๋อทำไมขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้อ๋อตรงนี้เปิดไปแล้วเซฟเปิดไปแล้ว เพื่อนฟาร์มหมดแล้วตรงนี้ นู่นเสียงปืน เสียงปืนเหมือนฝั่งแตกหรือเปล่าวะ หรือว่าฝั่งห้องพยาบาล เพื่อนน่าจะฟาร์มหมดแล้วแหละจุดนี้ เพื่อนอยู่บำบัดคนหนึ่ง ฝั่งหนึ่งนาทีคนหนึ่ง เพื่อนน่าจะฟาร์มหมดแล้วนะทุกคนนะ เออเนี่ยฟาร์มหมดแล้วจริงด้วย ไปกันเถอะเราไปกันต่อดีกว่า ไปเพื่อนไปด้วยกันไหม ก็เล็งไปเรดาร์หรือว่าเรดาร์มีคนวะ แต่มันเงียบจังนะเกมนี้เงียบมากเลยทุกคนเงียบกริบเลยอะ อันนี้เอ้ยอะไรวะอ๋อนี่บอทอีเวนต์ เนี่ยเรดาร์ก็เงียบเงียบ เงียบเกิน เมื่อกี้รู้สึกประตูยังไม่ได้เปิดสักประตูปะคนดู ไม่แน่ใจวะ อืมหรือว่าเขาดักอยู่เรดาร์วะ คนดูคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหม ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ต้องเช็คเช็คก็ดีเช็คก็ดี เนี่ยข้างในก็มีเสียงอยู่เลยบอทเหรอ เงียบ เงียบกริบ เงียบกริบเลยอะ แต่ว่าอาจจะมีก็ได้นะเรดาร์เนี่ย เงียบๆแบบนี้เนี่ยอาจจะมีก็ได้นะ แต่ก็แปลกเนาะบอทไม่ยิงเลยนะทุกคนคิดทุกคนคิดดูดิ เหลือจะเชื่อเลยอะ อันนี้บอทยิงใครวะ บอทยิงเบอร์สามเหรอ ดูฝั่งนี้หน่อยละกันมีหรือเปล่าอันนี้บอทอีเวนต์ airdrop ตกตรงนู้นพอดี เฮ้ยเอ้ยนี่ ว่าแล้วเรดาร์มีจริงด้วย เอ็ม เค ด้วยทุกคน เอ็ม เค เอ็ม เค ว่ะ แก๊งพาลูกค้าฟาร์มหรือเปล่าวะ เฮ้ยข้างบน เพื่อนเราอยู่ข้างบนเลย นั่นไฟฉาย เฮ้ยนั่นไง วิ่งมาแล้ว เฮ้ย ตายตายไปหนึ่งเซตห้า เอาระเบิดเนตไว้ก่อนทุกคน ปาดักไว้ก่อนไปถอยเพื่อนถอย ถอยก่อนถอยก่อน ไม่รู้มีดักอีกหรือเปล่า นี่ไงว่าแล้วว่าทำไมเงียบจังบอทก็ไม่ยิงเลยเนาะแปลกจัง ปาแกติดอีกกู <coughs> reload ก่อน จังหวะรอเราใส่กระสุนรอเลยทุกคน โอเค เพื่อนเราวิ่งกันมาเต็มแล้วทีนี้ เฮ้ย เนี่ยก็สำลักแก๊สอยู่บนหัวผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไอแก๊สอยู่มันไอแก๊สมันโดนแก๊สผมไป ไป เดี๋ยวผมจะวิ่งไปขวามือนะ วิ่งมาขวามือ เฮ้ย ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ผมยิงไปสองแล้วตอนนี้ เซตห้าอีกแล้ว แก๊งพาลูกค้าฟาร์มหรือเปล่าวะ อันนี้ตุยไปอีกหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ปืนอะไร อันนี้บอท อันนี้บอทก็ยิงเพื่อนไม่หยุดเลย เดี๋ยวผมต้องผ่าตัดก่อนนะทุกคน ขาขาด ใส่ลูกด้วย เดี๋ยวใส่กระสุนด้วย เฮ้ย เขาปาสตันมาวะ หรือว่าบอทบาวะ ช่วงนี้อันตรายนะทุกคนระวังนะ บอท บอทชอบปาระเบิดกับสตันใส่เราด้วยนะเว้ย ทุกคนต้องดูดีๆนะครับ ต้องระวังตัวให้ดีด้วยนะ เขายิ่งทุกวันนี้บอทยิ่งพัฒนาครับผม ไม่ได้เลยแหละ ผมบอกเลยว่าอันตรายโคตรอันตราย นี่เสียงปลาแก๊สอยู่เลย เฮ้ย เพื่อนมานั่งจ้องหน้าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปดักไปดัก อุ้ย แม่งตัว เอ็ม เค เฮ้ยวิ่งมาแล้ววะ ใครจะเป็นผู้โชคดี อ่า เรียบร้อยเพื่อนตุย เดี๋ยวเล็งรอเลย ตาย ตุยไปอีกหนึ่งทุกคน สวย ยิงไปสามแล้วตอนนี้ ยกนิ้วไว้ด้วย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวขอรีตัวผ่าตัดใส่กระสุนก่อนนะครับทุกคน รอบนี้เราอิ่มละ พิมพ์บอกเพื่อนก่อน ลบหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่เลย ไม่ต้องหรอก เพื่อนน่าจะรู้แล้วล่ะ เพื่อนเปิดเซฟละ โอเค เดี๋ยวผมผ่าตัดใส่กระสุนก่อนนะทุกคนนะ ขอดูของพี่ชายหน่อยดิพี่ชาย พี่ชายคนนี้เขาเล่น เอ็ม เค นะครับ โอ้เซตห้านี่หว่า เซตดีจัดทุกคน อืม แจ่มแจ่มแจ่ม คุ้มรอบนี้คุ้มอิ่มเลย ยังเหลืออีกสองตัวที่ยังไม่ได้ไปดู ดูได้กระสุนอะไรวะ เอ็ม หกสอง พี่ชายคนไทยซะด้วย เมื่อกี้ผมว่าถ้าผมนั่งอยู่ตรงร่องหินนั้นนะผมอาจจะตุยก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเขาพลาดนะเขาไปนั่งตรงร่องหินนั้นพอดีเขาเลยตุยไป เป็นเกาะเลย ของเยอะเกินทีนี้ผมจัดไม่ถูกละ เก็บไว้ เฮ้ยอย่าขโมยของนะเว้ย อย่าขโมยของนะเว้ย อย่าขโมยของนะเว้ย บอกก่อนนะเว้ย ถ้าขโมยของแกโดนแน่ ผมบอกเลย จัดไม่ถูกเลยทีนี้เก็บไม่ถูกเลยทุกคน ยงยาอะไรผมก็เก็บหมดแหละ ขายได้หมดแหละทุกคน อืม เจ ทู เพื่อนมาฟันอะไรวะ อย่าขโมย เอ็ม หนึ่ง ผมนะเว้ย แก อย่านิสัยไม่ดีอย่านิสัยไม่ดีนะ คนอะไรอยู่นะ มันขโมยของผมหรือเปล่าวะ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนลิก เปลี่ยนลิก เปลี่ยนสายยงบา เน็ตดอก ปั๊บ ได้ระเบิดมาก่อน กระเป๋า อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ เสียดายว่าลิกนี้มัน มันนี่เกิน ม้วนเลย มันกินพื้นที่เกิน โอเค เรียบร้อย เอ็ม เค อิ่มว่ะ ผมว่าผมอิ่มแน่นอนเกมเนี้ย ไม่รู้ออกร้านหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะเอาออกร้านให้ได้ทุกคน ไม่รู้มีใครยังดักรอยิงผมไหมเนี่ยตอนนี้นะ นี่ เอ็ม หนึ่ง เพื่อน เดี๋ยวดูของผมนะ เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ผมว่าถอดของแต่งมาดีกว่านะทุกคนนะ ถอดของแต่งมาพอ จี เอส ทู ด้วยอ่ะ จี เอส ทู ผมจัดของไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะ อย่าขัดใจผมนะ ผมจัดจัดของไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ทุกคน ผมไม่ได้ เล่นยิงเก่ง เล่นยิงเซตใหญ่บ่อยทุกคน ยิงไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยมีการจัดของช่ำสักเท่าไหร่ จัดได้แค่เล็กๆน้อยๆครับทุกคน เอาแล้วทำไมถอดไม่ได้นะ เอา เอา แล้วทำไมถอดไม่ได้อะ เอาปืนหาย เอาแล้วปืนหายไปไหน เฮ้ย อ้าว มันมีคนขโมย ไอ้เหี้ยนั่นขโมยของผม เฮ้ย พิมพ์ด่ามันเลย อืม ไอ้ขี้ขโมยเอ้ย แม่ง ขโมยของอีกแล้ว ไอ้พวกนี้นี่ มาดูศพนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย เอช โฟร์ กับโฟร์ ทุกคน เฮ้ย อย่าลังกะ เก็บปืนหมดวะทีนี้ โอ้ ผ่านหนัดเลยเกมนี้ผมบอกเลยผ่านหนัดพี่บ่าวนี่คนไทยด้วย อืม เกาะห้าเซตห้า จัดของไม่ถูกแล้วทีนี้ผมทำยังไงดีเนาะ ไอตัวนั้นไม่ก็มาขโมยของ ฉันคิดว่าการปล้นเสร็จสิ้นแล้วแหมโกหก วางเลย อืมเดี๋ยวให้เองแหละของอะไรเหลือน่ะไม่ต้องมานี่หรอกอืมน่าตีจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย อยู่ที่ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่าพี่ชายน่าจะตี้พาลูกค้าฟาร์มแน่นอนนะทุกคนส่งแบบนี้ เพื่อนยิงบอทหน่อยดิ เออรู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้ว ไม่ต้องฟันหรอกรู้แล้วไปเคลียร์บอทหน่อยไป เดินไม่ออกแล้วเนี่ย ยิงบอทให้หน่อย เพื่อน ยิงบอทให้หน่อยแล้ว โอ้โหตี้พาลูกค้าถุยตี้พาลูกค้าฟาร์มชัวร์ทุกคนนี่นี่นี่ตี้พาลูกค้าจริงๆด้วย อืมมีกองหกด้วย โอ้โหเก็บยังไงวะเนี่ย เอาดูการเก็บของของผมไปก่อนละกันครับจังหวะนี้ อาจจะขัดใจใครหลายคนนะเพราะว่าผมบอกแล้วผมเก็บของไม่ค่อยเก่ง โอ้ลิกดำว่ะ เฮ้ยบอดยิงใครวะซ้ายมือเนี่ย เพื่อนยิงบอดให้หน่อยโอ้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  อี น่ารำคาญจริงพอทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวิ่งมาวะ เหมือนคนเลย คนชัวร์กูว่าเฮ้ยจริงด้วย ตาย นี่ไงว่าแล้วเฮ้ยยังมีอีก วิ่งมาดิ อยากช่วยเพื่อนไปละ ถ้าไม่อยากก็วิ่งหนีไปซะ แล้วมันวิ่งหนีจริงด้วยทุกคน <laughs> มาแต่ไหนอีกเนี่ยสองตัวนี้เนี่ย มันมีเพื่อนมันหนีไปตัวหนึ่ง เก็บของไม่ได้ตอนนี้ต้องรอก่อน มันมีเพื่อนมันหนีไปตัวหนึ่ง แม่ร้ายกาจนักนะ ยังจะวิ่งมาอีกเนาะแล้วทำไมไม่ออกข้างในให้จบๆไปล่ะ เนี่ยบอทบอทยิงใครวะ อืม แบตจะหมดเสียบสายชาร์จก่อนเฮ้ยเสียงอยู่แถวๆนี้นี่เมื่อกี้เนี่ย เสียงอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย อนุบอทหอคอย มันวิ่งหนีมาแถวนี้แหละทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย วิ่งไปแล้วเหรอ หรือว่าอยู่ข้างล่าง หรือว่าอยู่ตรงไหน ถ้าผมเป็นพวกมันนะผมวิ่งหนีออกดีกว่าไม่ต้องมาวิ่งหาเสียงปืนอยู่เนี่ย ไหนมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยนั่นนั่นนั่น น็อกอยู่ ซ้ำตาย ยังน็อกอยู่อีกเหรอ แล้วเพื่อนมันอยู่ข้างในสองคนนี้วิ่งมาจากข้างนอกเอ้ยวิ่งวิ่งจากข้างในมาข้างนอก โอ้แต่นี่จะออกให้จบจบไปเนาะพวกเองเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บของกันต่อดีกว่าทุกคน โอ้ย เพื่อนยิงเหรอ ไปเก็บของต่อดีกว่าทุกคนไป โอเค เรามาเก็บของกันต่อเลย เก็บไม่หมดนะ ผมดูทรงแล้วน่าจะได้ต้องแบ่งเพื่อนไอตัวขี้ขโมยคนนั้นว่ะ โอ้โห ระเบิดเต็มเลย ไอ้ยาลังกา ข้างในตอนนี้สับออกแล้วนะทุกคนนะ มีตั้มๆด้วยว่ะ อืม เดี๋ยวขอเร่งสปีดละกันนะทุกคนนะ ไป โอเค ตอนนี้ข้างล่างเก็บเสร็จแล้วนะทุกคน โอ้ เนี่ยยังมีปืนอีก โอ้ บอท นี่ยิงไปเลย อือหือ ยังมีที่ยังไม่ได้เก็บอีกนะเนี่ยทุกคน โอ้ อันนี้มีกระเป๋ารัดว่ะ เก็บไม่หมดแน่นอนครับ ตอนนี้ โอ้โห หมวกมิกกี้เมาส์อีก ไอ้เหี้ย โอ้ หน้ากากอีก โอ้ จะจัดยังไงครับเนี่ย ผมจัดไม่ถูกนะครับพี่ ถอนวางไม่ได้อีก โอ้ ขัดใจว่ะทุกคน สามารถแนะนำผมได้นะทุกคน เรื่องจัดของเนี่ย ผมจัดไม่เก่งจริงๆว่ะ บอทวิ่งมาอีกแล้ว บอทก็เยอะเหลือเกิน เพื่อนคนนั้นไม่ช่วยยิงเคลียร์บอทเลยอ่ะ โอ้ หนักเจ็ดสิบเอ็ดโลแล้วตอนนี้ ทิ้งไป เก็บเก็บมาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าเก็บไม่ถูกอะ ม้วนมา โอ้ย เฮ้ย น่ารำคาญว่ะ แม่งขาก็หักอีก ยิงขากูอีก น่าเบื่อจริงพวกบอทเนี่ย อ่ากระสุนก็หมด โอ้ โอ้ เกมเมื่อไหร่จะปรับให้บอทเหมือนตอนซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองอ่ะ ผมอยากให้ปรับเหมือนตอนสมัยนั้นนะ ทุกวันนี้ยิงโคตรแรงเกาะซื้อใหม่ๆเนี่ยต้องซ่อมเสียดายเกาะจริงอะแต่ละครั้งอะเล่นทีหนึ่งบอทตอดเกาะหมดเลย เอาเพื่อนโดนอะไรอีกวะเนาะ โอ้เสียเวลาว่ะกับบอทนี่ น่าเบื่อว่ะ อืมดูดิลูกซองอีก ทำไมผมไม่วางกระเป๋าวะเออกูคิดไม่ได้อีกแล้วกู อืม ทิ้งให้หมดในระเบิดเนี่ย ขาก็หักไปอีก เออวางกระเป๋า เคลียร์ให้หมดโอ้โหยังโดนอีกตัวหนึ่ง ยังยังโดนอีกตัวหนึ่งทุกคนตรงนี้ก็ เอช โฟร์ อ๋อฮะ เอช โฟร์ ผมต้องถอดถุยผมต้องถอด เอ็ม เค ว่ะ อืมเสียดาย เอ็ม เค เหมือนกันแต่เอา เอช โฟร์ ดีกว่า ถอดกระสุนมา ปั๊บ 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 ถอดก็ช้าเหลือเกิน โอเคได้แล้ว ตัวนู้ก็ยังอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้เก็บ เก็บไม่หมดนะเนี่ยต้องให้เพื่อนมาช่วยเก็บเลยตอนนี้เหลือห้านาทีสามห้าเอ้าตรงนี้มีกระเป๋าอีกลูกนึงโอ้มีอักด้วยไอ้ยา โอ้เยอะจัดจังหวะไหนที่ของอิ่มก็อิ่มจริงๆเลยทุกคน จังหวะไหนที่ไม่อิ่มก็ไม่อิ่มเลยนะเว้ย ดูก่อนเผื่อมีของแดง พี่ชายมีอะไรในกระเป๋าแล้วพี่ทำไมค้นนานจังเนี่ย โอ้คนโคตรนานฟอร์ มีฟอร์อีกหนึ่งกระบอก กับลิกดำ ต่อของแต่งมาแล้วกัน เก็บไม่ได้แล้ว ดูในลิกด้วยทุกคน อืม โอ้มียาน้ำหนักว่ะสวยเลย ทิ้งให้หมดระบงระเบิด พี เอส ทู ด้วยไอ้ยา ทิ้งไป อันนี้ยังใส่อะไรได้อีกไหม ทิ้งไปเอา ม้วนสายยงบา เพื่อนแกช่วยเก็บบ้างดิ ของโคตรเยอะเลยเนี่ย โอ้ออกล้านหนึ่งทุกคนตอนนี้ล้านหนึ่งพอดี ตีกลมๆว่าล้านหนึ่งพอดีครับ ไปเดี๋ยวไปสับสวิตช์ออกเลยดีกว่าทุกคนไปโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนออกล้าน หนึ่งพอดีนะตีว่าล้านหนึ่งพอดีนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอ้โหยิงไปห้าตัวเลยทุกคนประวัติศาสตร์อีกแล้วปกติไม่เคยยิงเยอะขนาดนี้โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ